ผมมีปัญหาที่สุดกับเรื่องหลักการของพรรคส้มก็คือว่าพรรคส้มไม่ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นกลไกหนึ่งของฝ่ายรัฐพันลึกในการกำจัดระบอบทักษิณพรรคส้มคิดว่าตัวเองไม่เป็นสลิ่มแล้ว
อืม
แต่ในทางปฏิบัติพรรคส้มเป็นกลไกหนึ่งของฝ่ายรัฐพันลึกในการกำจัดระบอบทักษิณที่มันพยายามกำจัดมา20 ปีและยังทำไม่สำเร็จ
อืม
ตัวอย่างง่ายๆนะครับที่สิ่งที่ <coughs> ถ้าเรามองกันเรื่องว่าการสู้กับระบอบ
กล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
ขอบใจขอบใจน้ำค้าง
มองว่าพรรคไหนสู้หรือไม่สู้กับระบอบเนี่ยผมจะให้ดูจุดสำคัญสำคัญจุดเหล่านี้นะครับ กรณีที่โรมเนี่ยทำหน้าที่เป็น กรมบังคับคดีให้คณะรัฐประหาร 49 อภิปรายในสภาเอาทักษิณเข้าคุกคดีชั้น 14 ทั้งที่คดีชั้น 14 เป็นผลพวงรัฐประหารเนี่ย นี่คือหนึ่งในจุดยืนที่ ผิด ฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยืนกับการบังคับคดีคณะรัฐประหาร 49
ไปสำทับอำนาจพวกมัน
คุณไปสำทับอำนาจให้คณะรัฐประหาร 49 นี่คุณเป็นฝ่ายรัฐพันลึก
อืม
ช่วยเอาทักษิณเข้าคุกในคดีจากผลพวงรัฐประหาร
เขาไม่ได้อ่านมาถึงตรงนี้ไหมอ่านแ
เขาอินกับการเอาทักษิณออกไปไง
ค่เป็นศัตรูต่อหน้าในทางการเมือง
ใช่ไงก็คือคิดอยู่แค่ตรงหน้ากูต้องชนะไอ้แมวเนี่ย มันก็เลยไม่ได้คิดให้รอบคอบ
อืม และทักษิณติดคุกนี้ชนะหรือยัง
ก็นี่ไงเขาถือว่าเนี่ยเป็นผลงานเขาด้วยซ้ำเนี่ยเป็นไงล่ะอภิปรายมึงไปนู่นชั้น14ของมึงต้องติดคุกเนี่ย
อืม
ก็ยังเอามาเป็น สะอกสะใจอยู่ติ่งส้มก็ยังสะอกสะใจ ใช่ไหมล่ะ
อืม
ทักษิณติดคุก แต่ในความเป็นจริงมันคือคดีที่เป็นผลพวงจากรัฐประหารไม่ควรมีใครติดคุกจากคดีคณะรัฐประหาร
อืม
และพอเมื่อพรรคส้มไปมองแบบนี้พรรคส้มก็จะมองว่า ทักษิณไม่ใช่เหยื่อแล้วไม่ใช่เหยื่อของระบอบรัฐพันลึกแล้วมีกูเท่านั้นที่เป็นเหยื่อ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันก็ทำให้คุณไม่ชัดเจนเรื่องความยุติธรรม ระหว่างฝ่ายที่ทำรัฐประหารกับฝ่ายที่ถูกทำรัฐประหาร จุดนี้คุณจะไม่ชัดเจนเรื่องความเป็นธรรมกับทักษิณ
อืม
ว่าเขาไม่ควรต้องติดคุกตั้งแต่แรก การจะกลับบ้านมันไม่ใช่ความผิดเขาที่อยากกลับบ้านมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาอยู่บ้านของเขาได้โดยไม่ต้องถูกจับไปขังเว้ย
อืม
นี่คือเรื่องแรกนะแค่การไป อภิปรายเอาทักษิณเข้าคุกจากคดีรัฐประหารเนี่ย ไอติมก็บอก อ๋อก็ยอมรับว่าทักษิณเป็นเหยื่อรัฐประหารแต่การเข้ากระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว เฮ้ย ถ้าคุณยืนยันว่าคุณต้องการให้เข้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
อันนี้ย้อนแย้งย้อนแย้งย้อนแย้ง
กระบวนการนี้มันยังไม่เคยเอาผิดรัฐประหารเลยแล้วมันรับรองรัฐประหารมา2
เออ
ครั้งนี่คุณไปเรียกมันว่ากระบวนการยุติธรรมว่ามันสมควรแล้วที่เขาควรเข้าไปถูกขังในกระบวนการนี้มันก็ผิดแล้ว
โอ้ยกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีจริงนะครับถ้ามันไม่มีจริงนะมันไม่มีคณะประหารรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรอก
นี่หลักฐานแรกแล้วนะว่าคุณเป็นกลไกของรัฐพันลึกแต่คุณไม่รู้ตัว หลักฐานที่2ต่อมานะครับ พรรคส้มไปร้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เอาผิดจริยธรรมพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาพรรคเพื่อไทย
อืม
คุณ เป็นใครเหรอคุณสนับสนุนอำนาจของตุลาการโจร9ตัวเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
มันเพิ่งยุบพรรคคุณมา2พรรคมันเพิ่งตัดสิทธิ์ แกนนำพรรคคุณไป10ปีไม่รู้กี่คนมันเพิ่งพยายามจะเล่นงาน44สสคุณเนี่ย แล้วคุณไปร้องมันให้ ไปปลด ฝ่ายชินวัตรดิ งี้เหรอ
อืมอืมอืม
นี่คือจุดเริ่มที่พรรคส้ม เข้าเป็นกลไกของรัฐพันลึกโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวการที่คุณไปร้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยที่ มันคุณยังไม่ได้ลงโทษอะไรมันเลยที่มันยุบพรรคคุณ2พรรคคุณไปยักไหล่ใส่มันอะ
อืมอืม
แต่พอถึงเวลาคุณก็เอาประโยชน์ ของอำนาจมันมาใช้ทำลายคนอื่น ถูกไหม
อืม
เพื่อไทยมันยังไม่เคยเอา ใครไปร้อง ศาลรัฐธรรมนูญ มารังแกพรรคคุณสักครั้งเดียวก็ไม่เคย
อืม
แต่คุณเริ่ม
แทนที่จะช่วยกัน
แทนที่จะช่วยกัน
ต่อต้านไอ้องค์กรไม่อิสระเนี่ย
ต่อต้านในอำ นาจตุลาการโจร9ตัวเนี่ยแต่คุณไปร้องไปให้อำนาจมันไปยื่นดาบให้มันมาฟันพวกกันเอง
เออ ก็เหมือนว่าเห็นดีเห็นงามกับการมีอยู่ทั้งๆที่มันไม่ควรมี
นี่ ทั้งที่มันไม่ควรมีตุลาการโจร9ตัวมาปลดใครปลดรองสภาปลดนายกได้เนี่ย
เออไอ้เหี้ยเออ
อันนี้มันแปลว่าคุณเป็นกลไกหนึ่งของรัฐพันลึกในการล้มชินวัตร
อืม
แต่คุณก็ไม่รู้ตัว ถูกไหม
ก็เขาเป็นพรรคคู่แข่ง
พรรคคู่แข่งก็พรรคคู่แข่งเพื่อไทยมันก็คู่แข่งทำไมมันไม่เคยไปร้องตุลาการโจรมาล้มคุณนะ
อืมทำไมผมต้องไม่ทำเหมือนคุณไปด้วยเหรอ
เอาก็ไม่รู้นี่มันเรื่องหลักการคุณจะไม่ยืนหลักการก็เรื่องคุณนะ
<laughs>
ในด้านกองทัพนะครับ พรรคส้มออกมาอวยแม่ทัพกุ้งจำได้ไหม
อ่าแน่นอนจำได้
ไปหนุนออกมาบอกไปเอ็นเกมพนมเปญบุกตีให้แตกนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
อืม
นี่คุณเป็นอเจนดาของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายข้างชาติครับ เป็นอเจนดาเดียวกับฝ่ายกองทัพครับต้องบุก พนมเปญต้อง แม่ทัพภาคที่2เป็นฮีโร่ใช่ไหม
อืม
อันนี้ มีใครได้พูดบ้างอย่างว่า คุณยืนอยู่ฝ่ายหนุนสงคราม
อืม
ถ้าคุณยืนอยู่ฝ่ายต้านสงครามคุณไม่มีทางไปสนับสนุนเอ็นเกมพนมเปญหรือว่า ไปหนุนแม่ทัพภาคที่2ซึ่งแม่ทัพภาคที่2เนี่ย ไม่ฟังคำสั่งนายกพลเรือนเว้ย
อืม
แล้วคุณไปหนุนมันเว้ย นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคุณกำลังเป็นกลไกหนึ่งของกองทัพ ของรัฐพันลึก มีคนเดียวที่รู้เท่าทันในกองทัพรัฐพันลึกเนี่ยอุ๊งอิ๊งแต่โดนปลดเพราะรู้ทัน
ไม่ว่า คนละพวกกันเรา
ก็เขารู้ทันไงว่าไอ้แม่ทัพภาคสองเนี่ยมันจะมาเล่นมันคนละพวกกันมันเลยไม่ฟัง
เออ
คำสั่งที่อะไรเลย แล้วระดับแกนมันสมองในพรรคส้มดันไปบอกว่าอ๋อรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่ใช่รัฐบาลพลเรือน
ตกลงไอ้พวกนี้ท้ายที่สุดทหารกับฮุนเซนมันก็หักหลังกันไปหักหลังกันมานะ เออ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าคุณยืนกับฝั่งกองทัพในเรื่องการสงคราม เพื่อต้องการล้มล้างรัฐบาลชินวัตรเขา
อืม อืม
แล้วการที่ พรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนตุลาการโจรปลดเศรษฐาเนี่ย รองหัวหน้าพรรคส้มก็คือสุพิศาลภักดีนฤนาถออกมาบอกว่าสมควรแล้ว
อืม อืม
ที่ปลดพิธาเป็นเรื่องไม่เป็นธรรมแต่ที่เรื่องปลดเศรษฐาสมควรแล้ว
<laughs>
ไปย้อนฟังได้เลย ไอ้สุพิศาลรองหัวหน้าพรรคส้มไปออกรายการกับตู่จตุพร ผมติดตามตลอดเรื่องนี้
อืม ไพศาลเนี่ยนะ
ไพสุพิศาล
อ๋อโสพิสาร
ภักดีนฤนาถบอกว่าสมควรแล้วมันผิดจริยธรรมเห็นชัดเจน
อันนี้คือรองหัวหน้าพรรคใช่ไหม
รองหัวหน้าพรรคส้มบอกเศรษฐาสมควรถูกปลดแล้วผิดจริยธรรมชัดเจน
อืม อืม
นี่คุณก็ไปเป็นพวกเดียวกับตุลาการโจรอีกแล้วเห็นไหม
อืม
ฮะ คุณไปยืนฝั่งเดียวกันกับตุลาการโจรปลดนายกพลเรือนอีกแล้ว ไอ้นี่รอบแรกแล้วนะ
อืม
รองหัวหน้าพรรคส้มออกมาหนุนนะ
อืม
รอบสองมาอีก คลิป uncle คลิปแบล็กเมย์ มาปลดอุ๊งอิ๊ง นายกพลเรือนไอ้9ตุลาการโจรนี่อีกแล้ว
ผิดจริยธรรม
จุด ผิดจริยธรรม จุดยืนพรรคส้มคุณยืนกับศาลชั่วหรือคุณกับยืนกับนักการเมืองเลว
เออ
เอาถามหน่อยกรณีคลิป uncle เนี่ย ไม่ต้องโกหกตัวเองว่าคุณยืนกับฝั่งไหน
ศาลชั่วเนี่ย
คุณยืนกับฝั่งศาลชั่วครับ
อืม เพราะว่า
มัน คุณไปดีลกับน้ำเงินมากดดันให้ไอ้แดงมันยุบสภาจากนี่
ไม่ว่ามึงจะชั่วอย่างไรแต่สิ่งที่มึงตัดสินมันถูกใจกู
มันต้องไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่โจรมาตัดสิน
<laughs> มันถูกใจกู
จะถูกจะผิด อุ๊งอิ๊งจะถูกจะผิดไม่ใช่โจรตุลาการ9ตัวมาตัดสินแต่คุณไปสำทับอำนาจโจรตุลาการ9ตัวเอาเรื่องคลิปอังเคิลมาเล่นงานเขา
เออ อืม
ไปดีลกับน้ำเงินมาล้มเขาด้วยข้อหาเรื่องเกี่ยวกับคลิปนี้
อืม
ใช่ไหม อุ๊งอิ๊งผิดอะไรต้องออกอ่ะคุณก็ตอบได้แบบเดียวกันกับไอ้ตุลาการโจร9ตัวก็นี่ไงเรื่องคลิปอังเคิลถูกไหม
อืม
นี่คุณสำทับอำนาจให้รัฐพันลึก ปลดนายกพลเรือน รู้ตัวอยู่ไหมเนี่ยคุณยังไม่รู้ตัวเลยว่านี่คุณเป็นกลไกหนึ่งของรัฐพันลึก
นี่อาจจะเป็นการวางแผนในระดับอำนาจนำเลยนะ
ใช่
อืม
ถ้าคุณยืนตรงข้ามรัฐพันลึกยืนตรงข้ามการแทรกแซงของตุลาการโจร9ตัวคุณต้องทำอะไร คุณต้องปกป้องอุ้งอิงครับต่อให้คุณจะเกลียดต่อให้คุณจะไม่ชอบขี้หน้ามันแต่ตามหลักการคุณต้องปกป้องอุ้งอิงจากอำนาจตุลาการโจร9ตัว
อืม
แล้วถ้าคุณประกาศปกป้องอุ้งอิงไม่ได้คุณก็ต้องเลือกชัยเกษมเพื่อยืนยันว่ากูไม่เห็นด้วยกับตุลาการโจร9ตัวที่มาปลดนายกพลเรือน
อืม
นี่เป็นเรื่องหลักการเลย
อืม
เป็นเรื่องหลักการคุณเลือกช้อยอื่นไม่ได้นอกจากชัยเกษมถ้าคุณยืนยันว่าตุลาการโจร9ตัวไม่มีสิทธิ์มาปลดนายกนี่เรื่องหลักการ
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นสองไม่เอาคุณไม่อยากจะยุ่ง การต่อสู้กันระหว่างแดงกับน้ำเงินคุณก็งดออกเสียงไปสิ
อืม
แต่นี่คุณเลือกข้างรัฐพันลึก
อืม
เมื่อมีช้อยเหลือ2ช้อยระหว่างระบอบทักษิณกับระบอบรัฐพันลึก มึงเลือกกระทืบระบอบทักษิณด้วยการเอา14ล้านเสียงไปถวายคืนพระราชอำนาจให้รัฐพันลึกมันคุมอำนาจเต็มเบ็ดเสร็จ
อืม
นี่ยังไม่รู้ตัวว่ามันผิดด้วยนะ
อืม <laughs>
บอกเป็นเจตนาดีสัญญาแก้รัฐธรรมนูญมันฟังไม่ขึ้นเว้ยมึงดีลกับหนูไม่แล้ว เพราะอะไรเพราะถ้ามึงไม่ได้ดีลกับหนูไว้แล้วตอนที่ไอ้เหี้ยสถิตพงษ์มันวีโต้การยุบสภาของภูมิธรรมเนี่ยมึงต้องเอ๊ะแล้ว
เออ ก็ถูกแล้วไงยุบสภามันก็โอเคแล้วไง
มึงต้องเอ๊ะแล้ว ก็มันยุบสภาแล้วนี่ไงมันแสดงเจตนาแล้วภูมิธรรมเพื่อไทยมันแสดงเจตนาแล้วว่ามันต้องการยื่นยุบสภาแต่ไอ้เหี้ยเจ้ามันขวาง
อืม อืม
สถิตพงษ์มันขวาง ถ้ามึงเป็นฝ่ายเดียวกับรัฐพันลึกมึงก็ช่วยมันขวางไงมึงก็ไปตามน้ำกับมันไงแต่ถ้ามึงเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐพันลึกมึงต้องยืนยันว่าเฮ้ยเขายุบสภาสำเร็จแล้ว
อืมอืม อืมอืม
ไม่ใช่ไปดีลกับไอ้หนูไว้รอไปได้หนูรัฐบาลเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นออกเขาไอ้ตุลาไอ้ ราชเลขามันมาวีโต้ อำนาจยุบสภาซึ่งผิดหลักการ
ถูก
แล้วมึงทำอะไร มึงช่วยกันกดดันเขา ต่อ ช่วยกันโหวตไอ้หนูต่อ เอานี่มึงฝ่ายไหนไง กูไปถามไงมึงฝ่ายไหน ฮะ